เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ให้บริการดูระดับน้ำผ่านกล้องวงจรปิดแบบ Real Time 24 ชั่วโมงในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช สามารถดูได้ทาง Line @nakhoncity ท่านจะเจอเมนูการให้บริการให้ท่านเลือกดูกล้องวงจรปิดออนไลน์ เมื่อเข้าไปแล้วสามารถเลือกประเภทกล้องวงจรปิดระดับน้ำ ท่านสามารถเลือกดูรายการกล้องดูระดับน้ำคลองท่าใหญ่ ท่านสามารถเลือกดูรายการกล้องดูระดับน้ำคลองป่าเล่า ท่านสามารถเลือกดูรายการกล้องดูระดับน้ำคลองหน้าเมือง รามราชท้ายน้ำ ท่านสามารถเลือกดูรายการกล้องดูระดับน้ำคลองหน้าเมือง ท่านสามารถเลือกดูรายการกล้องดูระดับน้ำคลองคูพาย มหาราช และท่านสามารถเลือกดูรายการกล้องดูระดับน้ำคลองเลียบทางรถไฟแยกหมอปาน